สวัสดีค่ะเด็กๆ เราเจอกันเป็นวันที่3แล้วนะคะ เด็กๆ คะ เมื่อวานนี้ เราได้รู้จักชื่อจังหวัดของเราไปแล้ว ก็คือจังหวัดกรุงเทพมหานคร และได้รู้จักผู้ว่าราชการจังหวัดไปแล้วใช่ไหมคะ คือพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องที่3ที่สำคัญของจังหวัดกรุงเทพมหานครของเรานะคะ นั่นก็คือ เรื่องต้นไม้ประจำจังหวัดลูก เด็กๆ คะ ถ้าจังหวัดของเราไม่มีต้นไม้เลยอ่ะจะเป็นยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ อากาศก็จะร้อน และก็จะแห้งแล้งด้วย แถมยังมีฝุ่นควันเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมคะ และทุกจังหวัดเขาก็จะมีต้นไม้เยอะแยะเหมือนกันเลยค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าแต่ละจังหวัดน่ะเขาก็มีต้นไม้ประจำจังหวัดด้วยนะ เหมือนกับจังหวัดกรุงเทพมหานครของเราเลย ก็มีต้นไม้ประจำจังหวัดเหมือนกัน คือต้นอะไรรู้ไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ งั้นเด็กๆไปดูพร้อมกันนะ ว่าคือต้นอะไรเอ่ย ว้าว เด็กๆเคยเห็นต้นไม้แบบนี้ไหมลูก ต้นอะไรนะ เขาเรียกว่า ต้นไทรย้อยนะลูกนะ มันเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดของกรุงเทพมหานครนะลูก คือต้นไทรย้อย มันมีลำต้น และก็มีใบเหมือนต้นไม้ต้นอื่นๆเลยนะลูก แต่ที่มันแปลกกว่าต้นอื่น รู้ไหมคะคืออะไร เด็กๆลองดูสิคะ เด็กๆเห็นเส้นยาวๆในภาพที่1ไหมคะ อ๋อ มันจะมีเส้นยาวๆห้อยแล้วก็ย้อยลงมาข้างล่างด้วยใช่ไหมคะเด็กๆ เส้นยาวๆแล้วก็ที่ย้อยๆนี่แหละ เขาเรียกว่าไทรย้อยลูก แต่ต้นอีกต้นหนึ่งมีรากยาวๆ มีเส้นห้อยยาวๆ แล้วก็ย้อยลงมาที่พื้นไหมคะ ไม่มี งั้นต้นที่2ไม่ใช่ต้นไทรย้อยนะลูก ต้นไทรย้อยคือต้นที่1 ทีนี้เด็กๆสังเกตได้แล้วใช่ไหมคะ ว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าต้นไทรย้อย เพราะว่ามันมีเส้นเส้น ห้อยและก็ย้อยลงมาข้างล่างนะลูกนะเขาก็เลยเรียกว่าต้นไทรย้อยค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆได้รู้จักต้นไม้ ประจำจังหวัดของเราไปแล้วใช่ไหมคะ จำได้ไหมเอ่ยคือต้นอะไรนะ ค่ะต้นไทรย้อยนะลูกนะ เด็กๆถ้าเด็กๆไปเจอต้นไม้แบบนี้แต่ครูเล็กว่ามันคงจะหายากนะลูก หรือไม่เด็กๆไปเห็นในรูปภาพหรือว่าไปเห็นในทีวีเด็กๆบอกคุณพ่อคุณแม่ได้แล้วใช่ไหมคะว่ามันคือต้นอะไร ใช่แล้วค่ะต้นอะไรนะคะ ต้นไทรย้อยนะลูกนะเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดกรุงเทพมหานครของเรานะคะ สนุกไหมคะเด็กๆวันนี้ สนุกใช่ไหมถ้างั้นพรุ่งนี้เรามาเรียนรู้กันต่อนะลูกนะ วันนี้สวัสดีค่ะ